ตอนนี้อยู่กับรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถรุ่น Honda Accord นะครับ ปี 2012 นะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดของเจ้ารถคันนี้เลยนะครับ เป็นรุ่น 2.4 EL นะครับ แถมมาด้วย Navigator นะครับ ก็เดี๋ยวผมพามาดูรถกันนะครับ เป็นรถ Accord 2.4 EL Navi นะครับ เป็นปี 2012 นะครับ รถคันนี้นะครับมาพร้อมกับชุดแต่ง Modulo ของแท้นะครับของ Honda เลยนะครับ ดูความสวยงามของชุดแต่ง Modulo นะครับ ย้ำอีกทีนึงว่าเป็นชุดแต่งแท้นะครับ ในเรื่องของล้อแม็กเป็นล้อแม็กลายเดิมนะครับ มาจากโรงงาน ยางก็ยังเป็นปีใหม่อยู่นะครับ ยังใช้งานได้ยาวๆ รถคันนี้โครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักและไม่มีน้ำท่วม ในเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องคือเปลี่ยนให้แล้วนะครับ ก็ออกไปใช้ได้หมื่นโล ลองดูสีรถนะครับ สีขาวมุก ล้อแม็ก ใหม่เอี่ยมอ่องเลย แทบจะไม่มีริ้วรอย รถคันนี้นะครับออกรถก็คือประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนต่อเดือนเดือนละ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ก็ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย แต่ถ้าลูกค้าท่านใดอยากเหลือเงินกลับบ้านก็แจ้งมาได้ ก็อาจจะเหลือเงินได้กลับบ้านนิดหน่อยนะครับ อยู่ที่เครดิตของลูกค้า มาดูกันที่ภายใน ดูหลังคาก่อน สีเนียบมากนะครับ อันนี้คือภายในนะครับ ภายในในเรื่องของภายในก็จะเป็นลายไม้นะครับแล้วในเรื่องของพวงมาลัยก็จะมีลายไม้อยู่ ถ้าจับดูแล้วอะครับ ตอนขับขี่มันจะดูรู้สึกว่าพรีเมียมขึ้น ด้านหลัง แทบไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะครับ Navigator ยังใช้งานได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของแอร์ก็ใช้งานได้ตามปกติ ในเรื่องออปชันของรุ่นนี้ครับ มาพร้อมกับ cruise control นะครับ แล้วก็จะมี paddle shift เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยมาให้ด้วยนะครับ อันนี้พวงมาลัย Navigator ตัวนี้มี Navigator นะครับ ข้างในดู ลายไม้ยังอยู่ครบนะครับ ไม่มีแบบย่นไม่มีแบบฉีกขาดนะครับ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับ ไม่มีรอยรั่วซึมนะครับ ดู เจ้าของรถดูแลดีมากนะครับ แบตเตอรี่ก็ยังใช้งานได้อีก1 ปี ลองดู ตะเข็บอยู่ครบนะครับ ตัวนี้การันตีอย่างที่บอกไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ ในเรื่องของสติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบ ชุดแต่ง Modulo นะครับ ของแท้ บอกเลยว่าหล่อมาก สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถตัว Accord อยู่นะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ เป็นตัว 2.4 EL นะครับ มาพร้อมกับ Navigator นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทร 084 นะครับ 144 1468 นะครับ ก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ หรือว่าลูกค้าจะซื้อสดก็แจ้งความประสงค์มาได้นะครับ ก็ ย้ำอีกทีหนึ่ง 2.4 EL Navi สภาพแบบนี้หาไม่ได้จากที่ไหนแน่นอนครับ